สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> กลับมาอยู่กันกับเจ้า koala racer นะ <laughs> สุดท้ายก็เปลี่ยนเป็นล้อใหญ่เขานะ เพราะว่าไม่ใช่อะไรมันสวย <laughs> เน้นสวยงามไว้ก่อนนะ เออ คือใส่ล้อเล็กแล้วมันไม่เข้าอ่ะ สีมันก็ไม่ได้นะ ไม่งั้นต้องไปหาล้อเล็กที่แบบสีเหลืองแล้วก็ยางเขียวมาใส่ให้เขานะ มันถึงจะแบบคงคอนเซปต์ความสวยงามของเขาไว้ อ่ะ เสร็จแล้วคราวนี้เขาก็กลับมาโล้นอีกแล้วนะ คือพยายามจะหาไอเดียสวยงามให้เขานะ ในการปรับแต่ง ซึ่งอย่างที่ได้รู้กันแล้วเนี่ยว่าโครง vs เนี่ยเขาเป็นโครงที่สั้นนะ หน้าหลังสั้น เออ เราก็จะพยายามเก็บคอนเซปต์เขาไว้ให้ได้นะ ได้แค่ไหนไม่รู้ แต่ว่าก็จะพยายามเล่นแบบหน้าหลังสั้น งั้นคราวนี้เราก็มาดูกันว่ามีไอเทมอะไรมาให้เขาปรับปรุงในวันนี้นะ ตืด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 อะไรเนี่ย <laughs> ชื่อยาวมากนะ Anniversary High Grade Carbon Stay for Wide Front Sliding Damper กับ Wide Front Sliding Damper นะอืมมันก็คือกันชนสปริงด้านหน้านั่นเอง สำหรับใครที่อยากจะเล่นเจ้ากันชนสปริงนะ เออจะหน้าหรือหลังก็ตาม ถ้าไม่ซื้อตัวที่เป็นแผ่นคาร์บอนตัวเนี้ย ก็อาจจะเล่นได้สักประมาณแค่ Light Dash นะ ขอแค่ประมาณ Light Dash ไม่เกิน เนื่องจากว่าเร็วกว่านี้ แล้วพอมันหลุดรางมันกลิ้งมันอะไรนะ ไอ้เจ้าอลูมิเนียมชิ้นเนี้ยมันแข็งแรงไม่พอ มันจะเสีย มันจะเล่นไม่ได้ แล้วมันจะเสียใจ มันจะหงุดหงิด มันจะท้อแท้นะ อ่า ถ้าจะเล่นแรงกว่านั้นคือแบบตั้งแต่ Hyper Dash ขึ้นไป Power Dash Sprint Dash อะไรก็ตาม แนะนำว่าให้ซื้อแผ่นที่เป็นคาร์บอนมาด้วย มันจะไม่บิดงอ แล้วก็จะได้เล่นได้ยาวนาน <laughs> ก็ยังไม่เคยเห็นมันบิดงอนะ ไม่รู้มันจะพังได้หรือเปล่า แต่ว่าอย่างน้อยที่สุดอะกลิ้งแล้วมันไม่พังง่าย เพราะงั้นก็ถ้า Hyper Dash ขึ้นไปก็ซื้อแผ่นคาร์บอนมาด้วยนะ เออ ลงทุนหน่อย ดีกว่ามานั่งน้ำตาไหลว่าเล่นไปได้สักพักก็แบบ เอ้ยทำไมสไลด์ไม่ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ย สำหรับเจ้าชิ้นเนี้ยเนี่ยก็ซื้อมาเป็นอันที่สองแล้วนะ คืออันที่แล้วมันพังไปแล้ว จริงๆก็คือก็ยังไม่สามารถเข้าใจมันได้มากนักนะว่าใส่ด้านหน้าทำไม เออ มันจะเร็วขึ้นเหรอ หรือมันจะดีขึ้น หรือมันเลี้ยวหนึบขึ้น หรือมันยังไงนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาพยายามหาวิธีประกอบเข้าไปในโครง vs ก่อนนะ ซึ่งรูของเขาไม่มีมาให้ เราจะต้องใช้แผ่น เอฟ อาร์ พี อีกหนึ่งแผ่นในการประกอบเขา เท่าที่เล็งไว้ก็อันนี้ก็น่าจะพอดีนะ เป็นไม้ไอติมอันสั้นเงี้ย แปะลงไปตรงนี้นะ อืม แล้วก็ติดกันชนสปริงขึ้นมาด้านบนตรงนี้ ใช้น็อตยาวในการติดตั้งเขา อ่ะ เราก็มาลองดูกันดีกว่า สำหรับการติดตั้งฐานเข้าไปกับไม้ติมสั้นเนี่ยนะ เราจะต้องใช้เป็นน็อตยาว อันนี้ไม่มีในเซ็ตนะ ต้องหามาเอง เอาอย่างน้อย สามสิบมิลลิเมตรนะ เพราะว่าเราจำเป็นต้องเอาไว้ติดเจ้า Mass Damper ลงไปด้วยกันทีเดียว ขันจนเหนื่อยก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้มีเสาสูงๆขึ้นมานะ แล้วเดี๋ยวเราประกอบพวกนี้เข้าไป ซ้อนเข้าไป แล้วค่อยเอาน็อตขันปิดลงมา เออเพียงเท่านี้มันก็จะมีที่ไว้ให้ใส่ Mass Damper ได้ ไม่งั้นมันไม่มีที่นะสำหรับด้านหน้า หัวน็อตมันดัน chassis อยู่นิดนึง ถ้าเราประกอบลงไปเฉยๆเนี่ยมันแก้ไม่ยากนะ เราก็ใส่ แหวนนี้แปะลงไปตรงนี้อีกสักอันหนึ่งก็ได้ หรือจะเปลี่ยนเป็น น็อตแบบหัวขุด taper ก็ได้นะ ทดลองใส่สปริงลงไปนะ แล้วก็ ลองขยับดู เนี่ย เอ่อ กะว่าจะใช้เป็น roller สิบเจ็ด มิลนะ แต่ว่าน่าจะไม่ได้มันใกล้ล้อมาก อันนี้คือติดเข้าไปสั้นกว่าคู่มือนะ ถ้าเป็นในคู่มือเนี่ย เขามักจะให้เราติด ออกมาด้านหน้ายาวนิดหนึ่ง แต่ว่า เราจะติดให้เขาสั้น เพราะว่าเป็นแบบทรง vs ไง ทรง vs จะสั้น เพราะงั้นเดี๋ยวขอใช้เป็น roller สิบสาม มิลแล้วกันนะ เออ ไม่งั้นเดี๋ยวมัน roller มันจะไปชนล้อซะงั้น ก่อนที่จะวางแผ่นคาร์บอนลงไปเราติด roller ให้เรียบร้อยก่อนนะ เพื่อที่จะ สะดวกต่อการทำงาน เสร็จแล้วก็วางซ้อนเป็นชั้นๆลงมาอย่างนี้ ตรงนี้ก็ใส่เอ่อสปริง washer นะไอแหวนนี้แปะที่มันตัดแบบเป็นสปริงอ่ะเพื่อที่มันจะได้ขันลงไปแล้วมันจะแน่นนะ เราจะได้ไม่ต้องออกแรงขันจนกระทั่งเกลียวมันเสียนะอืมมันจะได้แค่พอดีพอดี เพราะว่า แผ่นบนเนี่ยเราขันแค่แน่นพอดีนะ อย่าขันแน่นเกินไปไม่งั้นเดี๋ยวพลาสติกตรงนี้มันบี้ๆหน่อยมันจะ สไลด์ได้ไม่ลื่น โอเค เราก็ขันกันนะ ขันแค่พอดีพอดีให้มันอยู่ แค่นี้ อืม อย่าแรงเกินไปนะ เรียบร้อย มันก็จะใช้งานได้ เจ้าเสาตรงเนี้ยของ roller ให้พยายามให้มัน สูงใกล้เคียงกันกับเจ้า Mass Damper อันนี้นะ เพราะว่าอย่างน้อยมันจะได้ช่วยป้องกันหน่อยเวลากลิ้ง ไม่งั้นเดี๋ยวเสานี้งอก็ปัญหาชีวิตเยอะอีกกว่าจะรื้อออกมานะ ด้วยความที่กันชนหน้าของเราเนี่ยมันหนักขึ้นค่อนข้างเยอะนะ เราใส่อุปกรณ์เข้าไปหลายชิ้น Mass Damper เนี่ยแนะนำว่าให้ใช้เป็นเจ้าตัวนี้ตัวที่มันไปหลุมๆเนี่ย มันจะ ครอบลงไปได้พอดี แล้วมันจะเหลือพื้นที่ให้กระเด้งได้เยอะ อืม จะใช้เป็นตัวหนักมากหรือหนักน้อยก็ได้ มันมีสองแบบอะเนาะ แต่ว่าในกรณีเนี้ยแนะนำว่าน่าจะใช้เป็นตัวที่ใหญ่อย่างนี้นะ คือตัวหนักเยอะหน่อยเท่าไหร่สี่ประมาณสี่กรัมใช่ไหมสี่นิดๆ ก็จะได้เป็นหน้าตาแบบนี้นะ อืม หวังว่าจะใช้งานได้ดี อันนี้ทดลองใส่เป็นสปริงแข็งเพื่อที่กะว่าเวลามันเลี้ยวเข้าไปชิ่งใช่ไหมปุ๊บมันจะเด้งตึ๊บตึ๊บตึ๊บแบบพยายามรีบเลี้ยวอย่างรวดเร็วอ่ะก็ไม่รู้จริงเท็จขนาดไหน <laughs> เดี๋ยวก็รู้ สำหรับด้านหลังของโครง vs เนี่ยนะ ถ้าจะติดเจ้าแผ่น เอฟ อาร์ พี ออกมาเลยก็ได้เหมือนกันแต่ส่วนตัวมองว่ามันไม่ค่อยแข็งแรงแนะนำให้พยายามหาเจ้ากันชนคาร์บอนที่เป็นแบบ three point มาใส่ก่อนนะ เขาพอดีมากมันจะช่วยให้ โครงของเราเนี่ยแข็งแรงมากๆ แล้วเราก็มีทางเลือกในการที่จะประกอบเจ้าโครงข้างหลังเนี้ยหลายแบบมากมาย ด้วยความที่รูของเขาข้างหลังตรงนี้มันเป็นอย่างเงี้ยเรามีอิสระมากมายเลยนะในการที่จะประกอบให้เขาสั้นหรือยาวก็ได้ดังที่ต้องการอย่างเช่นเอา multi roller setting เนี่ยมาขันเข้าไปแค่นี้ก็ได้ฮะแค่นี้ก็เป็นท้ายสั้นแบบที่ vs ควรจะเป็นนะ เออสวยงาม แล้วเราก็เลือกได้เลยนะว่าจะเอาเป็นแบบอย่างนี้อย่างนี้ <laughs> หรือแบบไหนเลือกได้มากมายหลากหลายสไตล์ตามที่ต้องการนะ หรือจะใช้เป็นเจ้าฟูลิคาวอันนี้ก็ได้นะฟูลิคาวเนี่ยถ้าติดลงไปตรงนี้เนี่ย อืมมันก็จะทำให้ท้ายเราสั้นมากๆได้เลยนะเออ แจ๋วเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพื่อความสมดุลของตัวรถจะใช้เป็นอันที่มันให้มาอย่างนี้แล้วกัน เดี๋ยวติดเข้าไปตรงเนี้ยอย่างนี้แล้วกันนะ นั่งเทียบไปไปมาๆนะกว่าจะได้เป็น roller สองไซส์นะอืม อันที่หนึ่งเนี่ยก็คือ roller สิบเอ็ดมิลที่อยู่ด้านบนอย่างนี้อันนี้เป็น roller ที่แข็งแรงมากเลยนะเพราะว่าเขามีความหนาถึงสี่มิล ทำให้ เวลาเลี้ยวเขามั่นคงมาก ติดสูงขึ้นมาประมาณสามเซนนะหวังว่าเขาจะมีความสูงที่พอเพียงถ้าไม่พอเดี๋ยวเราค่อยมาปรับทีหลัง ส่วนด้านล่างเนี่ยใช้เป็น roller สิบสี่มิลใส่เข้าไปที่รูสิบเจ็ดมิล พอเราดูเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาแคบกว่าหน่อย เพื่อที่ว่าเวลาเขากระโดดเนี่ย เขาจะได้เออแบบ ลอดผ่านเลนเข้ามาได้ง่ายมากขึ้นนะอืมมันจะแคบกว่านิดนึง แล้วก็ไว้เกี่ยวตรงสามเลนได้ในกรณีที่ท้ายมันลอยแบบอยากจะบินนะนะอืมก็ต้องมีตามปกติ เอา spacer ที่เป็นพลาสติกที่มันให้มาในเซตเนี่ยออกไปแล้วก็ ติดเป็นแผ่น เอฟ อาร์ พี เข้าไปแทนนะกับเออ spacer อลูมิเนียม อันนี้ต้องคำนวณความสูงเอาเองนะอย่างเช่นว่าเจ้าชิ้นนี้เนี่ย มันมีความสูงอยู่ที่ประมาณ หกจุดเจ็ด มิลลิเมตรนะ หกจุดหก หกจุดเจ็ด ก็ไปคำนวณเอาว่าแต่ละชิ้นที่เรามีเนี่ยมันความสูงเท่าไหร่ก็จะประกอบเข้าไปได้พอดีพอดีนะอย่างเงี้ย เท่านี้เราก็มี roller มีกันตกมีอะไรครบถ้วนแล้วนะ เหลือแต่ mass damper ด้านหลังที่ติดตรงไหนดีเนี่ย <laughs> ที่มันจะหมด เรียบร้อย เอาเจ้า mass damper แบบยาวนะ ขันลงไปตรงเนี้ยพอดีเลยใช้แค่น็อตขันลงไปตรงๆนะ ไม่ต้องทำอะไรพิสดารมาก แค่นี้ก็มี mass damper ครบถ้วนทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะ ตรงกลางนี่ก็เดี๋ยวดูเอาว่าปรับน้ำหนักแบบไหนกำลังจะพอดีนะ เพียงเท่านี้ koala racer ของเราก็จะได้เป็นกันชนสปริง <laughs> ด้านหน้านะ ซึ่งไม่รู้มันจะดีไหมนะ แต่ในจินตนาการก็คือพอชนใช่ไหม สมมติชนทางเนี้ย ปั้ง แล้วก็ดีด ดีดตัวออกจากโค้ง <laughs> จะได้แบบโค้งเร็วขึ้นนะ เออ ได้ป่าวว่างานมโนล้วนๆ <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวไปทดลองวิ่งมาให้ดูนะ แล้วเราค่อยมาดูผลกันว่ามันดีหรือไม่ดีตามที่จินตนาการอย่างไรนะ โอเค แล้วไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะ สำหรับวันนี้ก็ลาก่อน